ในขณะนี้ ยังเป็นเวลาที่คณะสงฆ์ ยังรวมกันอยู่500 กว่าองค์ณที่นี้ เพื่อที่จะได้ศึกษาสมาธิ มีกำหนด 49 วัน มาถึงวันนี้ ก็ได้ 20 วันแล้ว แล้วก็จะ อยู่ไปจนกระทั่งครบ ก็เป็นที่น่ายินดีที่ว่า พุทธศาสนิกชน ได้สนับสนุน เป็นเจ้าภาพในแต่ละวัน จนกระทั่งครบ ทั้ง 49 วัน หลวงพ่อเอง ก็ ต้องอยู่ที่นี่ตลอด เพราะว่าการศึกษาสมาธิ ไม่ใช่แต่พูดอย่างเดียว ต้องทำด้วย ต้องใช้เวลาทั้งวันตอนเช้าตอนบ่าย เช้าก็ทำวัดเช้าตอนเย็นก็ทำวัดเย็น ตอนสาย ก็ หลวงพ่อก็เลคเชอร์ หมายความว่าอธิบาย แล้วก็พาทำภาคปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิ พอตอนบ่ายอีก3 โมง ก็ต้องไปเลคเชอร์อีกไปอธิบายอีก แล้วก็ไปพาทำสมาธิ เดินจงกรมนั่งสมาธิวันหนึ่ง2 ครั้ง ในการปฏิบัติทั้งหลายทั้งหมดนี้ พระสงฆ์ก็ได้ปฏิบัติตามหลักสูตร หลักสูตรนี้ชื่อว่า หลักสูตรครุสาสมาธิ สอนเพื่อที่จะให้ ท่านทั้งหลายที่เป็นพระ ท่านจะได้ความรู้ นำความรู้นี้ไปเผยแพร่ หนึ่งองค์ อย่างน้อยก็ได้10ได้เผยแพร่ไป10 คน10 องค์ก็ได้100 100 องค์ก็ได้1,000 500 องค์ก็จะต้องขยายไปได้อีกหลายพันคน เพราะฉะนั้น อานิสงส์ แห่งการปฏิบัติบูชาเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า มีอานิสงส์มาก มากกว่าอามิสบูชา อามิสบูชานั้นคือดอกไม้ธูปเทียน ส่วน ปฏิบัติบูชานั้น ก็คือการมาทำสมาธิ มาทำให้เกิดขึ้น เพราะว่าการที่จะไปสอนคนอื่นได้นั้น ก็ต่อเมื่อ เราได้ทำให้เห็นจริงก่อน เมื่อเราทำเห็นจริงได้แล้วไปสอนคนอื่นมันก็เป็นการถูกต้อง เมื่อปีที่แล้ว57ก็ได้ทำครุสาสมาธิ มีพระ มา183องค์ได้ทำเสร็จไปแล้ว แล้วก็ผลก็ออกมาดี ท่านทั้งหลายใน183องค์นั้น ท่านก็ไปบอกองค์อื่น องค์อื่นได้รับทราบก็ถึงได้มาเป็นจำนวน530กว่าองค์ ก็เป็นอันว่า เราจะได้ครูบาอาจารย์ ที่สอนสมาธิเพิ่มขึ้น การที่เราจะส่งเสริม พระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองนั้น ก็คือการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เพราะว่าพระพุทธศาสนาท่านเปรียบเหมือนกันกับต้นไม้ใหญ่ ต้นไม้ใหญ่นั้นจะต้องมีใบมียอดมีกิ่ง มีเปลือกมีกระพี้มีแก่นมีราก แล้วก็ ทั้งใบทั้งกิ่งทั้ง กระพี้ก็มีความสำคัญต่อต้นไม้ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น พวกเราอุบาสกอุบาสิกาแล้วพระภิกษุ สามเณร ที่อยู่ในที่นี้ ก็ถือว่า เป็นรากเป็นใบเป็นกิ่งเป็น กระพี้เป็นแก่นมีเป็นต้นไม้ขึ้นมา ต้นไม้เมื่อ มีดินมีปุ๋ย ต้นไม้ก็โตขึ้นตามลำดับ ใหญ่โตขึ้นเป็นร่มเป็นเงาที่ให้ความร่มเย็น พุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีผู้ ปฏิบัติตามพระ โอวาทของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ สามารถทำให้เกิด ความเจริญรุ่งเรืองต่อไปได้ ข้อสำคัญที่สุดก็คือ ต้นไม้นั้น มันมีสิ่งที่ ทำลายต้นไม้ได้ก็คือพวก หนอนพวกบุ้งพวก ตัวหนอนต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า มีตัวหนอนเยอะๆมันก็ทำให้ต้นไม้ทรุดโทรมได้ เหมือนกันกับคน ที่ไม่เข้าใจในธรรมะ ไม่รู้ข้อปฏิบัติต่างๆไม่รู้จักทำบุญทานการกุศล มีแต่ กินเหล้าเมาสุรายาเสพติดไป ก็เท่ากันกับว่าเป็นด้วงเป็น พวกหนอนตัวหนอนที่มาเจาะใจต้นไม้ ก็จำเป็นต้องกำจัดออกไป เพื่อให้ต้นไม้นั้นเจริญใหญ่โตมีอายุยืนยาวนาน เพราะฉะนั้น ในพระธรรมวินัย ของพระพุทธศาสนา จึงแนะนำว่า พระมีศีล227โยมมีศีล5มีศีล8แล้วก็มีการให้ทาน กองการกุศลต่างๆแล้วเราก็ได้ทำ บอกว่ามีพระมาเยอะ <coughs> โยมก็มาเยอะ วันนี้ก็ มี มาใส่บาตรเป็นพัน 1,000 ก็40ก็เป็นจำนวนพันมา 3-4 วันแล้ว ก็แสดงถึงว่า พวกเราก็ยังเป็น อังคาพยพของต้นไม้ ที่ช่วยกันบำรุงพระพุทธศาสนา หลวงพ่อเองนั้นแม้ว่า อายุจะมากแล้วแต่ก็ยังไม่ได้เคยย่นย่อท้อถอย ยัง ไปสอนได้สบาย ถึงแม้ว่า จะหนักหน่อย แต่ก็ ไม่ได้ หนักเหลือบากว่าแรง สามารถทำได้ เพราะฉะนั้น พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ที่มาต่างก็ พากันชื่นชม ว่า ได้รับผลประโยชน์ จากที่การมาปฏิบัตินี้เป็นอย่างมาก อานิสงส์ทั้งหลายเหล่านี้ก็ไม่ไปไหน กลับไปเป็นของญาติโยม ถ้าไม่มีญาติโยมแล้ว พระจะอยู่ยังไง ไม่มีใครทำที่ให้อยู่ ไม่มีใครมาถวายอาหาร ไม่มีใครมาดูแลพระก็อยู่ไม่ได้ แต่ที่ สามารถ ทำเป็นงานเป็นหลักสูตร ที่ ทำให้เกิดเป็นครุสาสมาธิรุ่นพระเวท นี่ขึ้น ก็เท่ากันกับว่า เราได้ สร้าง ต้นไม้ที่ เป็นต้นไม้ใหญ่นี่ให้ร่มรื่น ก็หมายความว่าอยู่ในธรรม เพราะว่าคนเรานี้ ไม่มีอะไรถ้าหากว่า เราไม่ได้ทำบุญทานการกุศลไม่ได้สวดมนต์ภาวนา เราตายไปนี่เราจะไม่ได้อะไรเลย ร่างกายเขาก็เผาไปแล้ว ทีนี้ส่วนใจที่จะต้องไปเกิดนั้นไม่มีสมบัติอะไรเลย เมื่อไม่มีสมบัติอะไรเลยมันก็ต้องเที่ยวเร่ร่อนเขาเรียกว่าสัมภเวสี หาที่เกิดไม่ได้ ก็ต้องมาคอยอาศัยโมทนาบุญเขาอย่างเดียว เขากรวดน้ำไปให้ก็ได้เขาไม่กรวดน้ำไปให้ก็อด นี่ เราทั้งหลายอย่าได้เป็นอย่างนั้นเลย เราพากันทำซะตั้งแต่เมื่อเรายังมีชีวิตอยู่นี่ หลวงพ่อก็ตระหนักดีตนเองก็ ไม่ท้อถอย โยมทำบุญมาเป็นปัจจัย หลวงพ่อก็เก็บไว้ เก็บไว้ไม่ได้เก็บไว้ทำอะไรเก็บไว้ก็ทำบุญต่อ ซื้อที่ดินบ้างสร้างกุฏิบ้างสร้างที่ สร้างใน เรื่องของการที่จะให้สำเร็จเป็น วัดเป็นครุสาสมาธิเป็น สมาธิต่างๆที่ได้ทำกันอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยที่โยมถวายมาแล้ว หลวงพ่อก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรนอกจากจะช่วย ให้กิจการเหล่านี้ก้าวหน้าต่อไปได้ อย่าง สะดวกสบาย สิ่งใดที่ไม่ดีก็พยายามจะขจัดออกไป สิ่งใดดีก็พยายามจะส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้น ถึงแม้ว่า เรา มองดูภายนอก มีอะไรบ้างบางอย่างบกพร่องแต่ว่า ความบกพร่องเหล่านั้นก็ได้แก้ เหมือนกันกับที่ข้างหลังที่เราเห็นเป็นสนามหญ้านี่ แต่ก่อนมันเป็น บ่อปลาก็เลี้ยงปลา ทีนี้ก็ต้องเอาดินมาถม แล้วมันก็กลายเป็นลานไว้สำหรับ ปฏิบัติ ครุสาสมาธิ ให้ปลอดโปร่ง พอตอนเย็น เช้าก็ได้เช้าก็มีเย็นก็มี มีศาลาเล็กหลังหนึ่งอยู่ที่นี่ เป็นศาลาอัญชันไร่ ก็พระก็ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปสวดมนต์ เย็นมาก็ไปสวดมนต์ นี่ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ ต่ออายุพระพุทธศาสนาร่วมกัน เพราะฉะนั้นพวกโยมก็ไม่ย่นย่อท้อถอย มาใส่บาตรไม่ถอย เอากันอย่างต่ำที่สุด 400-500 อย่างสูงที่สุด 5,000 มา 5,000 นี่แน่นนะวัดเนี่ย เป็นสิ่งที่น่า เขาเรียกว่า Amazing น่าอัศจรรย์อยู่ เพราะว่าที่ตรงนี้ก็ลึกลับพอควร แล้วทำไมโยมถึงมาถูก ก็เพราะว่า โยม หูตาสว่าง รู้จักที่ไหน จะบำเพ็ญบุญ อยู่ซอกไหนก็ตามตามมาบำเพ็ญบุญหมด นี่เขาเรียกว่าหูตาสว่าง แล้วก็เป็นเหตุให้ พระที่อยู่ ก็สามารถปฏิบัติ ได้ เดินจงกรมนั่งสมาธิ ไม่ใช่ธรรมดา นึกพุทโธคำเดียวเท่านี้ก็ถือว่าได้บุญเยอะแล้ว แต่ว่า เวลามาทำสมาธิเรานึกพุทโธนับไม่ถ้วน มันเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ว่าแต่ก่อนเราไม่เคยได้เดี๋ยวนี้เราได้แล้ว นึกพุทโธคำหนึ่งนี่ ก็ถือว่ามันเป็นอานิสงส์ หลายคำ ก็ยิ่งอานิสงส์เพิ่มขึ้น อย่างนี้เราจะไป หาได้ที่ไหน ในเมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็ มีชีวิตไม่ได้สูญเปล่าแล้ว เราจะได้ทรัพย์สมบัติเขาเรียกว่าอริยทรัพย์นี้ติดตนตามตัวไปถึง ตลอด